เผ่าขมุมาจากไหน ก็แอดเองก็ไม่ได้รู้ว่ามาจากไหนนะเพื่อนๆ เพราะว่าแอดโตมากับยายเนาะ ซึ่งสนิทกับยาย พ่อแม่ก็จะไปทำงานไร่งานสวนอย่างนี้แหละเพื่อนๆ แต่ว่าแอดก็จะอยู่กับยาย นอนก็นอนกับยายเพื่อนๆ ก็เกิดออกมาตั้งแต่จำความได้ก็คือ ก็ไม่นอนกับพ่อกับแม่เนาะ ก็ชอบนอนกับตากับยาย ถึงพ่อแม่จะอยู่บ้านก็ไม่นอนนะเพื่อนๆ ยายก็เลยชอบเล่านิทาน ชอบเล่าเรื่องสมัยก่อนให้ฟังเนาะ ซึ่งจากที่ยายเนาะเคยเล่าให้ฟังว่า บรรพบุรุษเนี่ย ซึ่งก็ไม่ใช่ปู่นะ ไม่ใช่ยายทวดปู่ทวดอย่างนี้นะเพื่อนๆ ก็เป็นตัวของยายเองนี่แหละค่ะ ตายายอย่างเงี้ย เขาก็อพยพมาจากลาวนะเพื่อนๆ ลืมบอกไปเนาะว่า บ้านของแอดเนี่ยอยู่ที่จังหวัดน่านเนาะ อำเภอทุ่งช้าง จังหวัดน่าน ซึ่งอยู่ติด จะว่าติดกับชายแดนก็ไม่ติดเนาะ เพราะว่ามันจะมีอำเภอเฉลิมพระเกียรติ แล้วก็ถึงจะเป็นอำเภอทุ่งช้างเนาะ ก็ถัดลงมา ซึ่งสมัยก่อนอะยายเล่าให้ฟังว่า ก็เหมือนหนีภัยสงครามอะ หนีภัยสงคราม หนีลงมาจากลาวเพื่อนๆ ซึ่งสมัยก่อนเราก็ไม่รู้นะว่า เขตแดนอะไทยกับลาวเนี่ย เขาแบ่งเขตกันยังไงชัดเจนขนาดไหนเนาะ รู้แต่ว่ามันมีสงคราม แล้วก็ตอนที่แอดเองยังเป็นเด็กอะยังจำความได้นะว่า มันก็ยังไม่ได้สงบเท่าไหร่นะ เพราะว่ารุ่นของพ่อแม่ของแอดอะเขายังหนีสงครามกันเลยอะเพื่อนๆ เขายังมีสงครามเนาะ เดี๋ยวคราวหลังก็จะมาเล่าแต่ละตอนเนาะว่า มีอะไรที่สนุกสนุกบ้างที่ยายเคยเล่าให้ฟัง แต่ว่าเล่าคร่าวๆเนาะว่าได้อพยพมาจากลาว ซึ่งพอรุ่นแอดอะก็ไม่ได้มีแล้วเนาะว่ามีระเบิดลงหรือว่ายิงกันอย่างเงี้ย แต่ก็ยังเห็นหลุมหลบภัย แล้วก็ยังมีการซ้อม ซ้อม ซ้อม ซ้อมลงหลุม ซ้อมรวมพลกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังมีให้เห็นอยู่ ซึ่งเดี๋ยวตอนหลังจะมาเล่าให้ฟังเนาะว่า มีอะไรที่สนุกสนุกบ้างเนาะ